ตามองตาพาอุราไว้วัน
มันก็ลาก ไหลลงมาได้เร็ว
อืม
นี่อันว่านี่สวยสุดละ
ตามองกันทำให้ฉันละเมอ
สวยสวยที่หนึ่งออกปะปาก
ว้าว
กลัวได้อยู่ที่
จ้องมองกันทำให้ฉันรัก
สร้างสรรค์
โอ้ยได้ที่หนึ่งแล้ว
ไม่รู้เลยว่าในตาเธอมีอะไรทำให้ใจฉันภาวะเมื่อสบตาฉันตรง
ว้าว
เมื่อดังตานั้นมีความประสงค์ด้วยเหตุจำนงว่าตานั้นคงไม่ปิดบัง
อืม
ตามองไปทำให้ใจรู้ว่า
อืม
ทุกเวลาอยากสบตาพอใจ มองที่ไรเหมือนดังนอนจำ มันโดนพลังจากสองดวงตาเธอให้ละเมอทุกเวลาเป็นปริศนาไม่รู้ว่า
ว้าว
สบตากันมันต้องมีความหมายรักแท้รักไทยให้หัวใจมันเตือน ตามองตาพาอุราวาชื่น ไม่อาจฝืนถูกรักตามเชื่อเชื่อ
อือหือ
ยิ่งนับวันรักก็ยังมาเตือน
อำเภอปลาปากเหรอ
ปลาปาก
นับวันนับเดือน
ปลาปาก
ปลาปาก
รักละเลือนเข้ามาเพราะว่าตาเป็นสะพานเป็นสื่อสารของหัวใจ
อืม สังเกตจากอันก่อนๆมันยังมีหลออยู่เนาะ
สบตากันเหมือนน้ำมันมาราดไฟ
เออ
มันร้อนรนแทบจะทน
แต่ว่าคนดูประจำมาเนี่ยรู้เลย
ตาที่ไร
เอออยู่นครพนมบ้านอยู่เนี่ย
หัวใจวุ่นวาย
เอาล่ะ
ไม่มาค่ะหรือมา
บ้านอยู่นี่บ้านอยู่นี่
กัน
อืม ตัดสินได้เลย
ไม่มาค่ะหรือ้มา
โอ ใช้ได้
กันเน่พ่อมองเห็นแก่นแท้ใน
มันมันมันมีสองอย่าง สวยเนาะ
เหลี่ยมตา
อืม
เดือนแจ่มฟ้ายังมีเมฆมาบังประสายังตา
คือเฉเฉพาะวันนี้ใช่ไหมครับที่เขาดูแล้วมันเหมือนตัดสินได้ เฉพาะวันนี้ใช่ไหม
สิบ่มีแนวเลือน
อ๋อ
เลือนลางได้เอาใจ
อืม
ออกมาลอยเถือโลกกลางบ่มาจอด
อ๋อ อืมอืม
แยง เห็นชัดแจ้งว่าอายบ่จริงใจหันไปมอง